ใจลงตะกี้
ใต้ครับ เสียงใต้ครับคืนนี้ฉายเรื่องแม่เรื่องแม่นาคครับ
โอ้นั่งไม่หลาทุด
แม่นาควินัยไกรบุตรครับ
นะครับที่ นะครับทีมงานของบางสำลีนะครับนั่งไม่ไปแล้วกับทีมงานใจคืนนี้นะครับและคราวมิตรใจบรรจาอย่างอยู่นะครับ พี่น้องไปเล่กันได้กับควีมดำปูปีจุกจิก และก็คืนนี้น้องเดียวแสดงเรื่องไม่หลาสุดพี่น้องชม คณีกา เอ่อ นี่รูปนั่งที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ก็คือตาเปียก รอออกมาเพื่อทำการเปิดปากให้เด็ก เพราะว่า รูปนี้ตะวันแลกันแล้วไกลๆพี่น้องจะเลยเมน เป็นปีเป็นนั่งตะลุงที่เราใจเล่นปีก่อนนะครับแต่ว่าต้องออกเพราะเป็นรูปครู ออกปล่อยได้เพราะต่อเดียวต่อนั่งเหลือต้องแจกยวกกลวยที่รูปนั่งยืนนี้ให้พี่น้องไปต้มกินแกถูกโชคโรคไป ต้มกินซ้ำเบอร์กับมันที่น้องเดียวมาแสดงทุกทีเคยเอาไปต้มกันเคยให้เคยกินแล้วให้อย่างชัวกระเหมาเหลาต่อนั่งเหลือนะครับ เพราะนั้นปีนี้ตัวนั่งตะลุงจะต้องให้พี่น้องแลอลังการใหญ่โตเหมือนกับมันที่เทศบาลของเราจัดได้เยอะ แล้วก็ปีนี้รูปนั่งจะต้องเยอะกว่าปกติ ไอ้นี่คือรูปขนาดเล็กแต่คืนนี้พี่น้องจะได้เล่รูปนั่งขนาดเติบใหญ่กว่าคนเนี่ยรูปปนี้กับพี่น้องเล่กับนี่คือตัวอย่าง เนี่ย นะครับนี่ตัวเต่านี้เลยครับคืนนี้เราเล่นตัวเต่านี้เม็ด ตั้งเหลือง ไอ้โบ้ที่อยู่บนเก้านู้นแหละไม่เห็น นะครับพี่น้องได้เล่รูปใหญ่กับไอ้นี่บายอนี่คือตัวนั่งที่ขนาดปกติแต่คืนนี้รูปนั่งขนาดใหญ่ที่พี่น้องเห็นพี่น้องเลยนะครับว่าความที่ผมได้พยายามปรับตัว ในนั่งป้อมว่ารูปนั่งกันแล้วเพราะว่าเราจ่ายนั่งตัวขนาดใหญ่พี่น้องเลยครับนี่คือตัวนี้ เอแสดงคืนนี้ เราจ่ายขนาดนี้เม็ดเล่ให้เต็มตาหาปากที่หนึ่งพี่น้องเห็นไหมครับมันจัดเจนเห็นไหมเราจะได้เล่กันให้จัดของงานนี้เราจัดใหญ่ แม่ค้าแม่ใครก็ขอให้ได้กำไรใกล้ดีใกล้ดีถูกเจ้านะครับไปหลบในปลาไปต้นปลาปลาให้ตาเปียกเอ่อเปิดปากให้เด็กก่อนก็อยากเปิดปากให้เด็กกี่คนอาทิตย์เตมาติดต่อมาแล้วนี่กี่คน สองคนขึ้นมาโหลกขึ้นมา เล็กเดียวมาคนหนึ่งพี่น้องกับคนยิ่งอายุตั้งห้าสิบเลือแล้วแหละมาแต่โกง่ายแค่ว่าช่วยเปิดปากให้พวกแกตี แต่ว่าพวกแกไม่ไก่แรง
อันนี้คือบรรยากาศของงาน
มายิงยิงเวลาตอนลูกแกตัดยางมันไม่ไก่แรงเลย
เขาเจียกนะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่เขาเจียกครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงอีกที่หนึ่งนะครับ
กาพุ่มได้ให้ปลาไปแรงมันแกว่าก็ไปเปิดกันเอาเอง
อยู่ในจังหวัดพัทลุงครับ
พวกกิ้งกลางกับปลาไม้มั่ง
โดยงานคืนนี้วันวันที่บันทึกเทปตรงนี้คือวันที่แปด
เดี๋ยวนะครับทำพิธีเปิดปากให้เด็กแป๊บเดียว ก็เป็นเลยนะ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวเปิดปากให้เด็กเสร็จแล้วก็เดี๋ยวได้ทำพิธีเล่นนั่งพี่น้องชม
สำหรับท่านที่ต้องการจะมาเที่ยวตรงนี้นะครับเป็นอยู่ใน
ผมไม่เกิดใหม่นิดนึงครับ ระบบเสียงไม่รู้ดังไปถึงไหมนะครับพี่น้องเพราะว่าเรารอ power
อำเภอเมืองของจังหวัดพัทลุงนะครับก็คือตรงที่เขาเจียกกันตรงนี้นะครับโดยคืนนี้เป็น
สิบสามตัวที่ยังสั่งยังไม่มาอยู่นะครับต้องก็ไปด้วย
การแสดงจากงานตะลุงคณะน้องเดี่ยวลูกทุ่งวัฒนธรรมครับ
ไอตัวเขานี่มันจ่ายมาแปดเก้าปีแล้วก็ต้องออก
แล้วก็ทุกๆค่ำคืนจะมีคอนเสิร์ตมีมโนรา
นะครับ
ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันฟรีๆ
สิบสามตัวตัวละสามเบิ้ลเรือพี่น้องต้อง
นะครับ ทางด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของงาน
เปลี่ยนนะครับ ขอบคุณน้
อ่าเป็นหนังกลางแปลง
ดีมลูกดีมหกสำราญ
นะครับ มีหนังฉายหนังกลางแปลงกันด้วย
ด้วยคืนนี้นะครับมาให้กำลังใจป๋าลูกนะ
นะครับแต่ตอนนี้ก็คือ อ่าประชาชนนักท่องเที่ยวที่มากันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมนะครับที่ชมทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมก็สามารถที่จะมาเที่ยวงานกันได้ครับ
ขอบคุณมากมากลูกขอบคุณมากตั้งใจเดิน
เทปนี้ออกอากาศวันพรุ่งนี้นะครับ ออกอากาศก็วันที่เก้าพฤษภาคม
นุกคุณ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
คุณเจ้าเมืองอุดมเดชก็มาคืนนี้ มาให้กำลังใจกันด้วยเลยกับพี่น้องเดี๋ยวเปิดปากให้เด็กสักเดียวพี่น้องเออนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวต่อเดียวไหนนั่งทำพิธีเปิดปากให้เด็กแล้วก็ และนั่งพี่น้องชมนะครับ
ขอบคุณน้องเชียนโคกม่วงด้วยนะครับ อาจารย์คนถาดไปปั้นจากข้องวิทยุพอ ลอย ลอยห้าจุดศูนย์เมกะเฮิรตซ์ครับ นะครับวิทยุเมืองเซกาครับ
บรรยากาศด้านบน ด้านบน ด้านบนจะมี เด็กๆ มีประชาชนขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ทิพย์ครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์นุ่มภูไทย นำพินมา